สวัสดีเจ้า เฮามาแวะไหว้พระตี้วัดพระธาตุดอยคำนะเจ้า กว่าจะเถิงลำปางก็หั้นเมินอยู่นะทุกคน มาแวะไหว้พระก่อนนะเจ้า มาเอาบุญตวยกั๋นนะเจ้า
ท่านเข้าร่วมพิธีนี้ และร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญได้ที่เจ้าหน้าที่
วันนี้ป้าเวียนได้ไหว้พระแล้วนะเจ้า ขอบุญกุศลส่งไปเถิงเอฟซีทุกท่านด้วยนะเจ้า
ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของท่าน เพื่อบรรจุไว้
พระธาตุดอย
ท้าวเวสสุวรรณ และข้าท่าน และในวันอังคารที่ 8 เมษายน 2568 เวลา
แดดแฮง ปาทุกคนมาชมบรรยากาศหลังวัดพระธาตุดอยคำนะเจ้า วิวสวยงามมากๆ เลยนะเจ้า ซื้อไปไว้หื้อนารินกิ๋น มานี่มันลำก็เปิ้นบ่เกยกิ๋นเลยแล้ว พอรู้มันแพ็คไปเลย ตี้ใส่แว่นหวาน มากระทกลกนี่ ถ้าบ้านเปิ้นใก้เปิ้นจะซื้อไว้นะ เปิ้นมัก เดี๋ยวเปิ้นจะเอาอันนี้ไปกิ๋นในรถ อัน เนี่ย มานี่ มันบ่เสียหรอก
อันนี้แถบ 89
เหรอ แม่จะเอานี่ จากนั้นเราก็มาแวะที่โครงการหลวงพระราชดำรินะคะ แม่ซื้อไปไว้กิ๋นได้ก่อ อันแดงนี่แม่กิ๋นได้ก่อ พวกโกโก้ มีถั่ว เอาไปไว้ผัดอะหยังนี่ ขวดแสดง นี่แม่จะจ่ายเอง กับอันดอกคำฝอยนี่ก็ ลองหาดอกคำฝอย หาดอกคำฝอยให้แม่หน่อยเนาะ พอหาดอกคำฝอย ชาดอกคำฝอยอะ เออ อันไหนไปซื้อนั่น 30 อันยัง